มะไฟน่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นมะไฟ
อ่า
ปล่อยทิ้งไว้
ต้นยางนาสามสิบปี
ภาษาอีสานเขาเรียก อืม ภาษากลางเขาเรียกอะไร เออบุกบุกบุกหัวบุกต้นบุกต้นบุก
อ้าวเหรอ
ต้นบุก
อ๋อ
ใช่ที่เอาหัวมันไป ทำอาหาร
อ๋อ ต้นบุก ต้นบุกนะคะ อืม ไม่เป็นไร ไปหาเห็ดค่ะ <laughs> ไม่มีหรอก
หมากแดงๆ
โอเค
เหยียบน้ำ
อ่ะ ค่อยๆเดินค่ะ อันนี้ใบยะนาง นี่
ขายอะไรวะ
ต้นยางนะ อ๋อ หน่อไม้ หน่อไม้เล็ก
อ่าหน่อไม้หวานนะเนี่ย
อ๋อ หน่อไม้หวาน
หวานหรือเปล่าชิมดูดิ เขาบอกหน่อไม้หวาน แม่น้ำที่หนู ห้าสิบอันละร้อยน่ะ
อ๋อใช่ แพงมากเลย
เนี่ย เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลย อยู่ที่ความขยันเท่านั้นเลยอ่ะ คนเรา อันนี้คือกำลังหาเห็ดนะคะ หาแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าวันเนี้ย
ต้องเอา
ในที่สุดเราก็เจอ เจอแล้วเจอแล้วเห็ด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 ถ่านนะคะ
เจอแล้ว เจอเห็ด
เห็ดถ่านมันอยู่ใต้ใบไม้นะคะนี่ค่ะเห็ดถ่าน
เจอเห็ด ว้าว
เห็ดก้นครก
ค่ะ โอ้โห
เนี่ย
นี่ไง
กำลังแบบ น่าทานเลยนะคะ
เห็ดก้นครก
ก้นครก
ตกไปนู่นอันนึง
เออเขี่ยจนล้มเลยเออเกือบเหยียบ นั่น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 แหละเห็ดทานอร่อย
ไหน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  เห็ดห่าน
เห็ดถ่านเอ้ยนี่นี่อยู่เท้าหมดเนี่ย
เฮ้ยเอามาเก็บเก็บ เอามาเก็บแล้ว โอ้
โอ้
ดูหาดู
เอาเปิดเปิดเปิดเออ
เออนี่แหละป่ามันแหละแถวนี้แหละเอาเอา
เอาไปใส่ตะกร้าให้พ่อ
นี่อันนี้นี่อีกอันนึง
เอาเธอหาเร็ว
เฮ้ยโยนเบาๆลูกเดี๋ยวมันแตก
โอ้โยนเบาๆลูกมันจะมา
เออ
แต่มันอยู่แถวนี้แหละมันจะอยู่เป็นกลุ่มนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่นี่นี่
มาลูก
เอาเอาถ่ายถ่ายถ่าย
อันนี้อีกนี่อีกนี่อีก นี่ เห็ดอะไรนะ
อ่านี่เห็ดถ่านนะออกดำๆอร่อยนะ
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน แสดงว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ใช่มันอยู่แถวนี้แหละมันจะถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดเป็นกลุ่มนะ เขี่ยเขี่ยอยู่แถวนี้แหละ
อ่าโมดเคลียร์แล้วไม้อยู่ไหนจ๊ะ
หนูทิ้งไว้อ่ะ
หาไม้ใหม่ก็ได้
หันหันหันมาทางนี้สิคะ
เอาใครจะเจอก่อน Esther หรืออาโมดจะเจอเห็ดก่อนอ้าวนี่เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วเย้
โอ้ยดอกเบลอเลย
ดอกไปเลยเลย
อุ้ยนี่อีกนี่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 อุ้ยนี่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 
โอ้
อ๋อนี่นี่นี่
โห
อืม
เอาโมดเอาไม้เขี่ยแล้ว
เออเจอแล้วเจอแล้ว นั่นนั่นอีกแล้วนั่น
โอ้ ยนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกนู่น
อุ้ยดอกเบลอเลย
นู่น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 ้
โอ
เดี๋ยวเบา
ขอบคุณพระเจ้าเจอจริงๆ
เออ
<laughs> นึกว่าจะมาฟาวซะแล้ว อะ
โมดเอ้ยเยอะเลยเนี่ย โมนี่นี่นี่ตรงนี้เลย เห็นไหม นี่ไง
ต้องเดินออกไปเดินเดินไป
เนี่ย นี่นี่นี่
เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่แถวนี้
โมด
อืมอีกดอกหนึ่งแล้วโอ้
เด็ดข้างล่างเออโอเคไป
เบลอเลย
นี่อีกนะโมดมานี่นะ
วางเบาๆครับเดี๋ยวมันแตก
โมดนี่ อ่าเด็ดไปเลยค่ะ มีอีกนะคะลูก เอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆก็ยังได้เลย
ๆอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ อุ้ยนี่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 อุ้ย โมด โมดเอาให้เต็มตะกร้าแล้วจะได้กลับแล้วเนี่ยนี่สวยๆเลยลูกเอาวางเบาๆวางเบาๆ
ดอก
โอ้ยนี่นี่นี่
กลุ่มนี้ใหญ่มากเลยมาถ่ายรูปหน่อย
ไหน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  โอ้
ใหญ่มากเลย
นี่กลุ่มใหญ่เลย
อืม ตั้งตะกี้ตั้งตะกร้าใส่แล้วนะเนี่ย
เอาโมดโมดจับดีๆเออจับข้างล่างอ่ะเดี๋ยวขึ้นมา วางเบาๆวางเบาๆครับ
เบาๆครับเบาๆเบาๆค่อยๆวาง ค่อยๆวาง โอ้ เยอะจริงๆเยอะจริงๆโอ้นั่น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 
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่
มันอยู่กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
อืมมันเป็นกลุ่มอยู่
สังเกตใบไม้มันจะขึ้นขึ้นมา
อืมอืมอืมมันจะพองพองขึ้นมานะ
พองๆขึ้นมา
อืมมันดัน อืมตะกี้อ้าเนี่ยน่ะน่ะน่ะเจออีกแล้ว โอ้
อ่ะเด็ดมาโอ้โหมดไอ้เธอโชว์ดิ ว้า
โอ้เบลอเลย
ว
ว่าโชว์ดิ
หมดครกเลยหมดครกเลย
เอามา โหเกือบจะเต็มแล้วไม่ถึงห้านาทีเลย เกือบจะเต็มตะกร้าแล้ว
เอ อโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราจะหาเห็ดได้เยอะ
<laughs>
เกือบอาโมดเกือบเหยียบแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ มาเลยค่ะ เห็ดถ่านนะคะเห็ดถ่าน
นี่เอาว่าอย่าเพิ่งเดินล่วงหน้า
เห็ดเยอะมาก เต็มตะกร้าเลย
เหรอโอ้นั่นเห็นไหม อาโมดก็หาเห็ดเป็น
ว้าว นี่ หาง่ายๆเองอ่ะดูสิเต็มตะกร้าละ
มาจะกลับบ้าน
อ่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว
โอ้ได้เต็มตะกร้าแล้ว โอ้จะได้เต็มตะกร้าจริงๆต้นนี้
<laughs> จริงๆแหละ นี่ดอกใหญ่มากนี่พ่อ ดูสิ
เลยโอ้ดอกกำลังพอดีเลยนะ อืม
ใหญ่มาก
ดอกกำลังนมโอ้
เรากำลัง
หาได้เต็มเลยนะ
เดี๋ยวเราค่อยๆเดี๋ยวสิมันทำไมมันเลิกไหน
อืมชอบทาน
ไม่ค่อยทาน
อืม ชอบทานอยู่สวนอะไร
มานา ส่วนของเรา โอ้ยใช่แล้วมด ดูสิ มดอันนี้ยังอ่อนเลยอ่อนแบบนี้เลยดูสิ โอ้โหทำไมเรา โอ้ดูสิใช่แล้ว เอ้ยจริงเหรอลูกไม่ได้เจอลูกไม่ได้เจอ ไหนลูกเจอตรงไหนโอ้โหเต็มเลย โอ้ยนี่ก็เยอะแยะ โอ้ยเนี่ยใหญ่ไปแล้วเลยหมดเนี่ย หมดหมด ขอบคุณแม่ดาวพามาด้วยนี่ เหนื่อยมากเลย
วันนี้เก็บเห็ดสนุกมากเลย
ไม่ต้องไปไหนไม่รู้อยู่ เนี่ยเด็ดหนอนนั่นเลยอ่ะ
เก็บเห็ดกันได้เต็มตะกร้าเลย
เอาน่ากิน ไหนเด้ โทษดิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรา
โอ้เป็นตะกร้าแฮะ
จะทำคลิปดีๆมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้เห็ดถ่านเก็บได้เต็มตะกร้าพอแล้วค่ะ ขอกลับก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ